ครุศาสตร์เป็นอย่างดี รวมถึงโรงเรียนเครือข่ายฝึกประสบการณ์วิชาชีพครูผู้บริหาร
สวัสดีครับ
พี่เลี้ยงอาจารย์นักศึกษา
ท่านผู้ชมและท่านผู้ฟังทุกท่าน
และเจ้าหน้าที่ของคณะ
ตอนนี้ เรากำลังอยู่ในงานพัฒนาศักยภาพและเครือข่ายการประสบการณ์วิชาชีพ
ทุกคน บัดนี้ถึงเวลา ที่เป็นกำหนดการอันสมควรแล้ว
ที่สถาบันราชภัฏฉะเชิงเทรา
ก็กราบเรียนเชิญท่าน
วันที่ สิบสองพฤษภาคมสองพันห้าร้อยห้าสิบแปด
ทำพิธีประกอบพิธีเปิด การสัมมนาในครั้งนี้ครับ
ตอนนี้ประธานในพิธีจะทำพิธีการเปิด
เรียนท่านรองคณบดี ผู้ช่วยคณบดี ผู้บริหารสถานศึกษา ครูพี่เลี้ยงและอาจารย์ทุกท่าน ก็ผมรู้สึกยินดีที่ได้รับเกียรติมาเป็นประธานพิธีลงนามบันทึกข้อตกลงความร่วมมือของโรงเรียนเครือข่ายฝึกประสบการณ์วิชาชีพครู และสัมมนาโรงเรียนเครือข่ายฝึกประสบการณ์วิชาชีพครูในวันนี้ คณะครุศาสตร์เป็นหน่วยงานที่ทำหน้าที่ดูแลและบริหารจัดการเกี่ยวกับงานฝึกประสบการณ์วิชาชีพครูของมหาวิทยาลัยด้วยดีตลอดมา ภารกิจหลักที่สำคัญของคณะครุศาสตร์คือการผลิตบัณฑิตครูให้กับสถานศึกษา แต่การจะผลิตบัณฑิตครูให้มีคุณลักษณะของความเป็นครูที่สมบูรณ์ได้จำเป็นต้องอาศัยความร่วมมือจากบุคลากรหลายฝ่าย โดยเฉพาะอย่างยิ่งสถานศึกษาที่ใช้เป็นแหล่งฝึกประสบการณ์วิชาชีพครูให้แก่นักศึกษา การที่คณะครุศาสตร์จัดพิธีลงนามบันทึกข้อตกลงความร่วมมือของโรงเรียนเครือข่ายฝึกประสบการณ์วิชาชีพครู และสัมมนาโรงเรียนเครือข่ายฝึกประสบการณ์วิชาชีพครูในวันนี้ นับเป็นนิมิตหมายอันดีในการประสานความคิด การมีส่วนร่วมในการพัฒนางานฝึกประสบการณ์วิชาชีพครูให้มีคุณมีพิธีลงนามบันทึกข้อตกลงความร่วมมือของโรงเรียนเครือข่ายประสบการณ์วิชาชีพครูจำนวนสองฉบับ ได้แก่บันทึกข้อตกลงการเข้าร่วมเป็นโรงเรียนเครือข่ายฝึกประสบการณ์วิชาชีพครู และบันทึกข้อตกลงความร่วมมือพัฒนาโรงเรียนเครือข่ายฝึกประสบการณ์วิชาชีพครูในปีการศึกษา สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด ซึ่งการทำบันทึกข้อตกลงในวันนี้จะเป็นประโยชน์ต่อทั้งสองฝ่ายในหลายๆด้าน เช่น ด้านการผลิตนักศึกษาครูที่มีคุณภาพ ด้านการพัฒนาครู นักเรียน และบุคลากรทางการศึกษา และมีการชี้แจงนโยบายการฝึกประสบการณ์วิชาชีพครู ให้กับผู้บริหารสถานศึกษา ครูผู้เลี้ยง ครูพี่เลี้ยง และอาจารย์นิเทศ เพื่อให้เกิดความชัดเจนในการดำเนินงานฝึกประสบการณ์วิชาชีพครู สุดท้ายนี้ขอขอบคุณผู้บริหารสถานศึกษา และครูพี่เลี้ยงที่ให้ความร่วมมือกับคณะครุศาสตร์ ในการผลิตบัณฑิตครูที่มีคุณภาพ ขอขอบคุณอาจารย์คณะครุศาสตร์ และบุคลากรที่มีส่วนร่วมในการจัดงานครั้งนี้ บัดนี้ได้เวลาอันสมควรแล้ว กระผมขอเปิดพิธีลงนามบันทึกข้อตกลง ความร่วมมือโรงเรียนเครือข่ายฝึกประสบการณ์วิชาชีพครู และสัมมนาเครือข่ายฝึกประสบการณ์วิชาชีพครู และขออวยพรให้การดำเนินงานเป็นไปด้วยความเรียบร้อย
ครับวันนี้ก็ขอยุติการพูดคุยกับทุกๆท่านในตอนนี้ไว้เพียงเท่านี้ก่อนครับ
และบรรลุวัตถุประสงค์ทุกประการขอบคุณครับ
สวัสดีครับ